บำรุงรักษากันไปตามมาตรฐานมันนะครับ แต่ถ้าเกิดไปได้รถที่เปลี่ยนเครื่องยนต์มานะครับ ในเมืองไทยก็นิยมใช้กันอยู่ 3-4 บล็อกนะ 1J 2J RB นะครับ 1UZ นะ 660 เทอร์โบเนี่ยก็มีอยู่ประมาณ 4 บล็อกประมาณนี้นะครับ แล้วแต่ขนาดของรถนะ ถ้าไซส์ซีดานมาตรฐานทั่วไปก็ 1J เครื่อง 2,500 นะสำหรับเครื่อง 2,500 นะก็ซีดานรุ่นใหญ่หน่อยนะถ้าเป็น RB D ก็จะเป็นเครื่อง 2,000 cc นะครับ ก็ไซส์มาตรฐานทั่วไปที่เขา นิยมใช้กันนะ
2 hours later.
นี่ถ้าได้เห็นรถตัวจริงนะครับ ติดต่อเจ้าของได้ไปดูรถจริงกันนี่ จะเห็นชัดเจนเลยว่ามันดี กว่าที่เห็นในรูปนี้อีกไหม หรือว่า สภาพเป็นยังไงนะครับ แต่จากที่ดูตรงนี้นี่เรียกว่าน่าสนใจมากๆนะ ก็น่าจะติดต่อหาเจ้าของกันให้ได้ เห็นคันนี้แล้วนี่รู้สึกว่าจะต้องถึงเวลาเปลี่ยนรถสักทีแล้วใช่ไหมเนี่ย